หวยออกวันอาทิตย์ เลขนี้ออกบ่อย งวดนี้ห้ามพลาด งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็เป็นวันดีวันขึ้นปีใหม่ ป้าป๊าก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขสมหวังตลอดปีและตลอดไปนะคะ และสำหรับวันนี้ป้าป๊าก็มีอีกหนึ่งแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกันค่ะ นั่นคือหวยออกวันอาทิตย์ เลขนี้ออกบ่อย ที่ป้าป๊าทำการย้อนหลังไป ยี่สิบ ปี ซึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ก็ตรงกับวันอาทิตย์ และถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ป้าป๊าลงไปในงวดที่ผ่านมา สามสิบ ธันวาคม หกสาม ซึ่งตรงกับวันพุธ ชื่อคลิปหวยออกวันพุธ เลขนี้ออกบ่อย งวดนี้จัดไป ก็จะเห็นว่าชุดเลขสองตัวบนที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งก็มี แปดสอง ส่วนชุดเลขสองตัวล่าง เลขที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งก็มี เก้าหนึ่ง เต็มๆเลยค่ะ แต่เป็นตัวกลับของเลขที่ออกนะคะ ทั้งบนและล่างเลย ดังนั้นคลิปนี้ก็พลาดไม่ได้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย ว่าเลขที่ออกวันอาทิตย์และออกบ่อยจะมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่เลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวบน โดยเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวบนที่ออกบ่อย ก็จะเป็นเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง และ สองสอง โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสี่ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขสองตัวบนที่เคยออกซ้ำมาแล้วสามครั้งประกอบไปด้วย ศูนย์สี่ หกสอง ส่วนเลขสองตัวบนที่เคยออกซ้ำสองครั้งมีหลายชุดด้วยกันคือ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งสอง สองสาม สามสาม สามเจ็ด หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดเจ็ด แล้วก็ เก้าแปด ถัดมาก็จะเป็นเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่าง โดยเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างที่ออกบ่อยคือ เจ็ดเก้า โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสี่ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขล่างที่เคยออกซ้ำมาแล้วสามครั้งประกอบด้วย สี่ศูนย์ หกเก้า ส่วนเลขล่างที่เคยออกซ้ำสองครั้งมีหลายชุดด้วยกันคือ สองศูนย์ สามสี่ สี่ห้า สี่เก้า หกสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าแปด ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะ เลขที่เคยออกซ้ำมาแล้ว ไม่แน่ว่างวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ อาจจะกลับมาออกอีกก็ได้ค่ะ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊าสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกันค่ะ ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ